ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ คนดูที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผมมารีวิวคลิป ชื่อกิจกรรมมานะเห็นแบงค์ล่างใช่ไหม WOODPECKER อังกฤษผมอ่านไม่ออกนะครับ มาเพื่อทำลาย ผมขี้เกียจอ่านนะคนดู โอเคครับคนดูเดี๋ยวเรามาแลกกันนี้นะครับ เพราะว่าความจริงผมสุ่มแล้วมันได้ นี่ครับมันเป็นอย่างนี้นะครับคนดูไป ก่อนผมจะแลกต้องเอาให้คนดูดูก่อน นี่นะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับสวยเนาะ แลกไปครับ สุดยอดไปเลยสวมใส่ครับ เป็นอย่างนี้ครับคุณดูนี่มันเป็นสีขาวเลยนะครับเนี่ย สวยโดยทีเดียว วันนี้ไม่ได้ดิ เล่นหมดใหญ่ก็ได้ครับเล่นหมดแรงใหญ่ก็ได้ครับ มีใครพร้อมยัง นะครับคนดู WOODPECKER ผมขอรีวิวในหน้ารองได้ไหมอ่ะ คลิปหน้าผมขอเป็นรีวิวตั้งแต่หน้ารองแล้วกัน นะครับผมอะไรที่โชว์หน้าล็อบบี้อ่ะ
ผมไม่ได้เลยนะ ผมกำลังดูหนังโป๊อยู่เลยอ่ะ
นี่ครับมันเป็นอย่างนี้ครับคนดู
กำลัง ดูเลยเนี่ย ผมยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย
มันเป็นอย่างนี้ครับคนดู เดี๋ยวเราจะไปรีวิวอีกถ้าคนดูไอ้นี่นะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ดังมากนะครับ เพราะมันดึกแล้วนะครับเพราะผมลงคลิปปุ๊บ ตอนนี้ผมลง สี่ทุ่มครึ่งแต่ผมจะลงคลิปประมาณเที่ยงคืนนะครับผมอีก2 ชั่วโมงกว่า
โอ้ ย หมดแรงด้วยโอ้โห
ไม่เที่ยงคืนก็ตีหนึ่งครับผม เราจะไม่ลงที่นี่นะ เขาพูดอะไรครับคนดู ผมฟังไม่เข้าใจที่เขาพูด นะครับคนดู บางทีผมก็จะไม่พูดนะครับผม ใครมาแจ้งเตือนอะไรเนี่ย ผมอัดคลิปอยู่
มึงเก่งขนาดนี้มึงจะเล่นเกมอะไรต่อ
โว้วคนดู โคตรเยอะ มีตัวเยอะมาก ไปเร็ว มีตัวเลยคนดู ผมรีบขึ้นไปเลยดีกว่าคนดู
โอมไมค์มันไม่สนิทเลย ตอนนี้ว่าคือยอว่า
ขึ้นไปเลยอย่างเงี้ย รีบขึ้นไปเลยงั้น
อยู่ไม่เจอ
เป้าหมายของเราคือ WOODPECKER นะครับผม
นั่งกันได้หวานเลย
ข้อดีของการยิงหัวนะครับผมก็คือมันจะตายเร็วเนาะ
บายลงนี่
พบศัตรูแล้ว
มันเจ็บแล้วพี่ชายมันเจ็บแล้วมันมาหลบตรงนี้มาหลบตรงนี้
เราหาเป้าหมายคือ WOODPECKER
โอ้ยข้างหลังก็ยิงได้
WOODPECKER นะ เด็กมัน
ไม่ใช่ผม มาดูหนังโป๊อยู่เลยอ่ะมือถือกันนะ พี่ชาย ไป ปกติครับพี่ชาย ก่อนจะนอนผมเคยดูอยู่แล้วอ่ะ มันติดแล้วอ่ะจะทำยังไงได้
โอ๊ย ผมก็คิวไม่ค่อยเก่งนะคนดู ไม่เป็นไรครับคนดู เพราะผมก็ไม่เวลาผมเล่นผมก็ไม่ได้จริงจังอยู่แล้วคนดู นะครับผม ผมก็ไม่ได้เล่นจริงจังอยู่แล้ว
ถ้าผมไม่ป่วยนะพี่ชายพี่พี่
ผมไม่ได้เหมือนช่อง YouTube เหมือนใครนะ
นี้ผม
ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ
ต่อ
แต่
เมื่อกี้ยังไม่เสร็จเลย
เหมือนยูทูบเบอร์ทุกคนอ่ะ ทุกคนเขาอาจจะคิวได้หรืออะไรได้ แต่ผมไม่ได้เหมือนช่องอื่นนะครับ ไม่ใช่เห็นผมว่าโนหนึ่งประเทศไทยอะไรอ่ะ
เป็นไร
ไก่ไก่ แค่นี้ยังสู้ใครไม่ได้ ผมเจออย่างเงี้ยเอาดู
มีตานี้จบก็ไป
เดี๋ยวคลิปหน้าผมยอมเดี๋ยวผมจะคลิปนี้ผมยอมเสียสละให้คนดูโดยเฉพาะ
ต่อเนี่ย
แต่ว่าไม่ยังไม่แต่ไม่ใช่คลิปนี้นะ ผมพูดไว้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ ไม่ ผมจะไม่นับปากนะ ผมยังจะไม่นับปากนะครับผม ต้องไอ้นี่จริงต้องไอ้นี่ก่อนนะ ผมก็จะไม่นับปากทั้งนั้นว่าคลิปไหนเป็นคลิปไหนจนกว่า
เล่นเกมชิวๆนะพี่ชายไม่
ว่าผมจะ โอเคแล้วอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่
แต่เป้าหมายของเราคือ WOODPECKER นะครับ
มึงจะล็อกที่ไอ้เหี้ยไม่ได้เจ็บแบบ
ผมจะไม่พูดซ้ำละคนดูรำคาญ ไม่ใช่รำคาญเนี่ยหมายถึงว่าคลิปมันจะดูแบบ
พี่ชาย
มันจะดูพูดซ้ำๆซ้ำๆมันจะมีสิทธิ์โดนระงับได้อยู่
ที่ ล่าง จำไม่เลย
มือลั่นอีกแล้วเพื่อนผมลั่นอีกแล้ว ขนาดใส่ถุงนิ้วช่วยนะเนี่ย
จำไม่ได้ จำไม่ได้จริงนะ
ขนาดผมใส่ถุงนิ้วนะครับเนี่ยในการเล่นน่ะ นี่ครับคนดูเราไปต่อกันเลยครับ
แบบนี้มีใครแบบว่ารู้อะไรนะ หนังโป๊อะที่แบบว่าเด็ดๆอะอยากดูอะมีว่าเนี่ย
เขาเล่นเก่งนะครับเนี่ยดูดิ
โดน ไม่เลยถ้ามี
ขนาดเมื่อกี้ผมจะยิงหัวเขาแต่เขายิงหัวผม
โป๊ก็แบบ
ล้มแบบ
ผมก็ไม่เอา
เอาไงอ่ะเอา ผมลงอ่ะ คิดเอา
เออ
ใครก็ได้ซื้อพุกแคคเกอร์ให้หน่อยได้ไหมครับ ขอ100 เหรียญเถอะ จะซื้อพุกแคคเกอร์ ผมเปิดไมค์ไม่ได้อะคนดู ถ้าผมเปิดคือ ถ้าผมเปิดผมจะโดนอะดิ เดี๋ยวผมตอบ โอ๊ย มันเป็นทำไมมันแสบๆคันๆยังวะ
เรื่องนอนอะไรเหี้ยมันจะเข้ามาทำไมวะ
เหมือนโดนอะไรผ่าหลังอะ
แม่เอ๋ย หนังอะไรนะที่ว่า
นะครับคนดู
นอนดึกตื่นสายเก็บรายงานเขาหักเงินให้หมดเลย ทำตัว
นะครับคนดู
หนังโป๊อะไรนะที่ว่ามันดูไม่เครียดเลย เข้ามาใส่หัวเข้ามาวะ อยากเข้าเชื่ออะไร นี่มึงแอบมาเพื่อ เลยไปเที่ยวตีสอง
บายนะครับคนดูบาย มาหาปืนดีกว่าครับคนดูปะ
เหี้ย โอ้ยไม่มีเหรียญโอ้
เอาเพื่อนล้มเพื่อนล้มเอาได้
โอ้ยมันมามันซ้ำแล้วมันซ้ำแล้ว
เราไม่รอเพื่อนเนอะเนาะ ผมว่าผมตายโง่แน่เลยคนดู ชัดเลย
อยู่บนป้อม เอาไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับคนดูเดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะ ไปรีวิวโซนฟรีสไตล์ก็ได้ ถ้าผมไม่นี่จริงๆผมไป รีวิวซีสไตล์เลยดีกว่า คลิปหน้าผมจะรีวิวซีสไตล์ละ หาปืนก็ง่ายเอาอะไรก็ง่าย คลิปหน้าเนี่ยแหละมีอะไรเดี๋ยวผมจะรีวิวในซีสไตล์ครับคนดู ไม่ใช่ผมสู้ไม่ได้นะสู้ได้อยู่
ไม่รู้จะผ่าน
แต่เวลาอัดคลิปลง YouTube อย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นแต่ชิลซะมากกว่า แต่เสียดายคือไม่มี WOODPECKER เหรียญก็ไม่มี มันมีขายนั่นแหละครับคนดู
แล้วมึงชอบดูหนังควายกูไหม
ถ้าผมพูดเขาจะให้ผมไหมอะ WOODPECKER
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะเกินบุยบุยสัตว์
แต่คนดูก็จะไม่เห็นก็คนดูก็จะไม่ได้ เจอคือจะมีแต่เจอแต่คนเลยนะเนี่ย นะครับคนดูปะ ไป เอานะครับคนดูไป คิวได้1คิวแล้ว นะครับผม
ไม่พูดแล้วเลยแหละขอโทษนะครับเลย
เราต้องรีบไปดีกว่าเดี๋ยวโดนศัตรูดักยิงซะก่อน
ไม่พูดแล้วครับ
โว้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 อย่ายิงเลยอย่ายิงเลยขอรีวิวปืนก่อนเถอะ กะจะยิงกันอย่างเดียวเลย ปืนก็ยังหาไม่เจอเลยยังจะยิงกันอย่างเดียวเลย ก็ยังจะยิงโดนอีกเนาะ นะครับคุณดูผมก็จะรีวิวแต่เซิร์ฟซีสไตล์ละผมจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะครับคุณดูว่าผมจะรีวิวแต่โซซีสไตล์ เพราะผมไม่อยากจะเล่นโหวตอ่ะบางที 4v4 ก็บางทีก็ไม่เจอ WOODPECKER ผมก็ต้องมาแบบอัดคลิปใหม่อีก นะครับผม แรง
โอ้อยากผมก็อยากดูเกม
ก็เจอแต่คนเกรียน หาปืนก็ยาก
เล่นไม่ได้เว้ย
หาปืนที่ผมแบบว่าพอผมไม่ได้อัดคลิป ถึงเจอ นี่คือสาเหตุที่ผมบอกว่าผมจะรีวิวในซีสไตล์แล้วต่อไปอ่ะ ผมจะยิงให้ครบ30คิวเอ้ย20 20 20เอ้ย30คิวแล้วผมถึงจะจบคลิปนะครับ ยิงให้ดูด้วยยิงหัวด้วย ตอนนี้ผมดันแรงขึ้น2ดาวนะครับคนดู
เดี๋ยวเรื่องสีดาวนะ แบงค์นก
นะครับคนดู เดี๋ยวมันแพทหน้า เดี๋ยวแพทหน้าเดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่ผมไม่มีภาพให้ดูอ่ะ ไม่มีภาพให้คนดูนะครับผม ยิงหัว136นะครับผมดู ยิงตัว72นะครับ ยิงตัว72ดี โอ้94นะครับผมโอเคครับไป ไม่นะครับคนดู โอ้เล่นหัวเป็นเหมือนกันเนี่ย นี่ครับเวลาคิวมันจะมีแถบชื่อสังหารนะครับผม หรือว่ามีหรือว่าเรียกว่า มีแถบชื่อนะตอนยิงล้มนะ อยากครับว่าเห็นบ้างทางซ้ายไหมครับเห็นชื่อผมไหม ผมยิงให้คนดูดูนะครับผม นะครับคนดูไม่เป็นไรครับ นะครับมัน ขออัดตัวอย่างเดียวแล้วกันคนดู มันจะยิงหัวคงเกินไป โอ้โห เนี่ยผมออกปิงๆอะครับคุณดู เนี่ยมันออกปิงๆคุณดู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับคุณดู ก็สายชิวเนาะ ก็จะเจอเรื่องแบบนี้แหละ เป็นประจำ เพราะว่ามันมีคนเล่นไม่ต่ำกว่า20กว่าคนเลย หมายผมรู้สึกว่าคนนี้เขามีประเด็นกับผมบ่อยมากเลยคนเนี้ย แต่ผมเล่นสดผมเล่นไปนานแล้วนะ โอ้โห ผมเห็นหลายรอบแล้วชาร์จผมอย่างเงี้ย คือเขาอยากจะมีเขาอยากจะเป็นเขาเป็นอะไรกับผมเหรอครับคนเนี้ย ถ้ามาดูคลิปผมแล้วมาคอมเมนต์หน่อยนะว่าเป็นอะไรเหรอครับชาร์จผมคนเดียวอะ ยิงผมจังเลยยิงหลังอะผมชอบนั่งรอยิงเหลี่ยมอะ เอาคืนเอาคืน ไงไง เป็นไงเป็นไงฮะ ผมก็เล่นบ่อยนะคนดูแต่ผมยิงแต่ตัวให้คนดูเนี่ย ไม่ใช่ผมเล่นไม่เป็นนะแต่ว่าที่ผมบอกว่าผมยิงตัวให้คนดูเนี่ย คนดูจะได้เข้าใจไงว่าเวลายิงอ่ะมันเป็นแบบไหน ถ้าคนดูสายงบน้อยหรือว่า สายเติมมาแล้ว นะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้อยู่ดีอ่ะ แต่ผมก็จำสแตทมันไม่ได้ ไม่ได้โบนะครับคนดู คนดูจะเห็นถึงคนดูจะเห็นว่าผมเล่นหัวแต่ ผมลากขึ้นนะครับคนดูเนี่ย มันก็ลากหัวยากกว่านั้นเนี่ย ไม่ใช่แบบว่ามันจะยิงหัว ยิงหัวคมมันจะยิงหัวแบบโดนทุกเม็ดอย่างนี้ก็ไม่ใช่ ยิงจังเลยนะเล่นหลังจังเลยนะคนเนี้ย นะครับคุณดู โอเค เท่าที่ทุกคนเห็นแหละครับผม นะครับมาดู เมื่อวานคิดว่าดีไหมครับสำหรับการรีวิวหรืออะไรนะครับ ใครที่ชอบคอมเมนต์เอ้ยไม่ใช่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์ด้วยก็ได้เอ้ยกดไลค์ คอมเมนต์กดติดตามเอ้ยไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่ กดติดตามกดแชร์กดไลค์ Subscribe นะครับผม ถ้ากดคนละไลค์ผมจะมีกำลังใจทำคลิปมากเลยนะครับ คลิปนี้ผมขอจากลาทุกคนไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นฝากติดตาม ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ชุมะ